สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตาจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ นับเป็นเนียมัตความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่งนะครับ ที่พระองค์ได้ให้โอกาส กับผมนะครับได้ทำหน้าที่ เผยแพร่นะครับความรู้เท่าที่ผมมีกำลังและความสามารถ ที่จะทำให้พี่น้องได้รับประโยชน์ในเรื่องราวของศาสนาให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราสามารถจะทำได้ ในการเรียนรู้ทางไกลนะครับเป็นการเรียนรู้ออกอากาศทางวิทยุเสียงอิสลาม เพราะฉะนั้น ผมอยากฝากกับท่านพี่น้องนะครับให้พี่น้องทั้งหลายช่วยขอดุอาให้กับวิทยุเสียงอิสลาม ขอดุอาให้กับผู้ที่ดูแลควบคุมนะครับบริหารจัดการวิทยุเสียงอิสลาม ตลอดจนกระทั่งคนที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นผู้บันทึกเทปนะครับที่จะต้องติดตามบรรดาคณาจารย์ไปทุกสถานที่ ให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ อยากจะเรียกร้อง ฝากกับท่านพี่น้องทางบ้าน ว่าพี่น้องสมควรจะทำมากที่สุด การขอดุอาลับหลังให้กับพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยถือว่าเป็นสุนนะห์ของท่านนบี นะครับและมันจะทำให้ความรักเกิดขึ้น มันจะทำให้การงานและกิจการของตัวเอง และผู้ที่เราขอให้เนี่ยมีบารักัตเพิ่มขึ้น และก็ที่ลืมไม่ได้พี่น้อง ที่อยากจะฝากเช่นเดียวกันก็คือขอดุอาให้ตัวผมด้วย นะครับแล้วก็ ให้ผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ได้ทำหน้าที่ในการที่จะได้ตอกย้ำซ้ำทวนในเรื่องราวของศาสนากันเรื่อยไป นะครับเท่าที่ เรา มีกำลังความสามารถที่จะดำเนินต่อไป พี่น้องครับ เมื่อตอนที่แล้วผมคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับในเรื่อง การ ให้ความสำคัญต่อบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งบ้าน ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือมัสยิด ถ้าเราให้ความสำคัญกับมัสยิดนะครับเราก็ชวนลูกชวนหลานนะครับ วันนี้เราก็น่าจะพูดกับลูกกับหลานของเรานะครับ บอกว่า เมื่อได้เวลาละหมาด ได้ยินเสียงอาซานแล้ว นะครับแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหน เราก็อยู่ที่บ้าน นะไปละหมาดกับอายอที่มัสยิดไปละหมาดกับป๋าที่มัสยิดเนี่ยมันเป็นคำที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นคำที่ควรจะเกิดขึ้นอย่าปล่อยให้เสียงอาซานเนี่ยมันอาซานจบไปแล้วและลูกเราก็ยัง นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้า ยังทำงานกันอยู่ยัง ไม่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการที่จะไปสู่การทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ ทั้งที่งานตรงนั้นควรจะทิ้งแล้วเนี่ย ฉะนั้นพี่น้องครับถ้าหากว่าหัวขยับหางมันก็จะส่ายนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าพ่อนั้นควรที่จะได้พูดกับลูก นะครับโดยเฉพาะลูกชายทั้งหลาย ที่เป็นชาบาบทั้งหลายชวนกันไปสิครับชวนกันไปละหมาดที่มัสยิด ซึ่ง การเสียสละเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เพื่อไปเทิดเกียรติอัลลอฮ์ไปรำลึกถึงอัลลอฮ์ ไปสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผม คิดว่าไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมง นะครับในกรณีที่ พ่อไม่ได้ไปทำงานแล้วก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็ลูกก็หยุดอยู่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับควรที่จะปลูกฝังลูก นะครับปลูกฝังลูกว่าควรจะให้ความสำคัญกับการไปละหมาดที่มัสยิด การละหมาดที่บ้านนะครับจะได้ผลบุญน้อยกว่าการไปละหมาดมัสยิดในเรื่องของฟัรดู นะครับส่วนละหมาดซุนนะห์ ละหมาดที่บ้านจะได้ผลบุญและอัฟดอนนะครับดียิ่งกว่าละหมาดที่มัสยิดอันนี้ก็คือเรื่องที่เรานั่นจะต้องให้ข้อมูลแก่ลูกหลานของเรา เพราะไม่เช่นนั้นแล้วลูกหลานของเราเนี่ยนะครับคนที่อยู่ที่บ้านก็มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงอาซานแล้วมัสยิดไม่ต้องไปหรอกละหมาดที่บ้านก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะละหมาดที่บ้านกันทั้งที่บ้านก็ไม่ได้ไกลกับมัสยิดใช่ไหมพี่น้อง บ้านก็ไม่ได้ไกลกับมัสยิด แต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัสยิดมัสยิดก็เลยกลายเป็นมัสยิดที่มีราคาแพงแต่มีคนละหมาดน้อย เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายบางหลังเนี่ย10 ล้านบางหลัง15 ล้าน บางหลังนี่หนักข้อเข้าไปใหญ่เลยนะครับมีราคาถึง50 ล้าน แต่ปรากฏว่ามีคนละหมาดอยู่ซอบเดียวมีคนละหมาดอยู่ไม่กี่คนเนี่ยพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องที่น่าหดหู่หัวใจอย่างยิ่งนะครับที่คนในกำปงปู่ย่าตายายของเราเนี่ยขายที่ขายนามาเพื่อที่จะเอาสตังค์มาสร้างมัสยิด เพื่อที่จะให้ลูกหลานคนในกำปงได้มาใช้มัสยิดซึ่งเป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ละหมาดกัน แต่ปรากฏว่าเมื่อไปดูในมัสยิดเนี่ย นะแน่นอยู่2 วันสมมุตินะครับแน่นอยู่2 วันคือวันอะไร วันอีดุลอาฎฮากับอีดุลฟิตร แต่วันอื่นล่ะอ้าวถ้าวันธรรมดาก็จะแน่นอยู่วันศุกร์นะครับมาละหมาดวันศุกร์แต่5เวลานั้น นะครับกลับไม่ค่อยให้ความสนใจที่จะมาละหมาด5เวลากันสักเท่าไหร่ พี่น้องครับนี่เป็นเรื่องที่ เรานั้นควรที่จะได้พูดกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะว่าหลายๆบ้านในสังคมมุสลิมของเราเนี่ยเรามักจะอยู่กันเป็นกลุ่ม นะครับและกลุ่มที่เราอยู่ก็อยู่ในกำปงของคนที่เป็นมุสลิมโดยส่วนใหญ่ น้อยบ้านนะครับที่จะแยกตัวออกไปแล้วก็ไปซื้อบ้านอยู่ตามหมู่บ้าน นะครับน้อยบ้านเหลือเกิน ก็อาจจะมีนะครับที่ไปซื้อบ้านตามหมู่บ้านแล้วก็ไกล นะครับแต่บางคนเนี่ยไปซื้อบ้านตามหมู่บ้านก็จริงนะครับแต่พอได้เวลาเนี่ยเขารู้เวลาเขาขับรถมาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยอันนี้น่าชมเชยอย่างยิ่งเลยนะครับ ซึ่งผิดกับคนซึ่งที่อยู่ใกล้เนี่ย ได้ยินเสียงอาจารย์กอกหูเนี่ยวันละ5เวลา แต่กลับไม่ค่อยมาละหมาดที่มัสยิดพี่น้องผมพูดนี่ผมเตือนตัวเองด้วยนะ ผมพูดนี่เตือนตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าพูดแล้วเนี่ยจะไปกล่าวหาหรือจะไปคิดไม่ดีกับพี่น้องผู้ฟังทางบ้านนะครับแต่ว่าเรื่องการนาซีฮัตในเรื่องศาสนามันเป็นหน้าที่ซึ่งกันและกันผมนาซีฮัตพี่น้องก็หมายถึงนาซีฮัตตัวเองด้วย นะครับ พี่น้องครับ เราจะเห็นว่า ใน เรื่องของมัสยิดเนี่ย จะมีคนที่เขาอยากจะได้ผลบุญ อยากจะได้ความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากจะได้การ สร้างบ้านหลังหนึ่งในสวรรค์ นะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะเห็นว่าคนร่ำคนรวยคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ริสกีกับเขาเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับเขา บริจาคเงินส่วนตัวของเขาเนี่ยเพียงคนเดียวในรูปของ บุคคล นะครับเป็นนิติบุคคลเลยก็คือสร้างมัสยิดฉันจะสร้างมัสยิดให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเนียดให้ผู้คนทั้งหลายได้มาใช้มัสยิดเนี่ยทำการละหมาดทำการอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องเคยเห็นไหม มีนะครับ มีในสังคมของเรา นะครับเขาบริจาคเขาขายที่ได้เขาขายที่นาได้นะครับแล้วเงินจำนวนหนึ่งที่เขาขายได้เขาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นเรื่องที่เราควรจะส่งเสริมอย่างยิ่ง นะครับแต่บางคนนะครับก็มาในรูปขององค์กรนะครับมาในรูปขององค์กร นะครับที่รวบรวมเงินมาจากองค์กรนี้จากมูลนิธินี้มาแล้วก็หาเงินมาสร้างมัสยิดนะครับในสถานที่ในจังหวัดที่ยังขาดแคลนมัสยิด ถามว่าในประเทศไทยของเรานะมีอีกหลายจังหวัดไหมในภาคอีสานที่ต้องการที่จะให้คนร่ำคนรวยไปสร้างมัสยิดให้ ต้องการที่จะหาเงินจากต่างประเทศที่อาหรับบริจาคมานะครับแล้วก็ไปสร้างมัสยิดที่ต่างจังหวัด ก็มีอีกหลายจังหวัดนะครับที่ยังมีพี่น้องของเราอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเคยคุยกับเพื่อนนะครับบอกไปจังหวัดน่านเนี่ยหาที่ละหมาดมัสยิดในจังหวัดน่านเนี่ยยากเหลือเกิน นะครับแล้วอีกหลายๆจังหวัดไม่ใช่จังหวัดน่านจังหวัดเดียว ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย การที่ผู้คนทั้งหลายเนี่ยได้ร่วมกันบริจาคนะครับเพื่อที่จะสร้างมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮู วะตะอาลาเนี่ยเขาจะได้รับผลบุญนะครับ เพราะเนื่องจากอะไรครับเป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่เพราะว่ามัสยิดที่เขาสร้างขึ้นมาเขารู้ว่า จะมีผู้คนทั้งหลายมาละหมาด ทุกคนทราบว่าสร้างมัสยิดแล้วเนี่ยจะมีผู้คนมาละหมาดอย่างน้อยเมื่อมีมัสยิดเนี่ยวันศุกร์เนี่ยนะครับผู้คนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนในกำปงคนที่มาทำงานอยู่ในบริเวณใกล้ๆมัสยิดก็จะมาใช้มัสยิดแห่งนั้นนะครับในการละหมาดยุมอะห์ก็คือละหมาดวันศุกร์ ส่วนการละหมาด5เวลานะครับก็เริ่มจากคนที่ เรียกว่าอาจจะมีจำนวนน้อยในกำปงถ้าหากว่าเป็นกำปงเกิดใหม่ อาจจะมีจำนวนน้อยแต่เมื่อมีผู้คนนะครับขยายตัวนะครับออกมาจากสถานที่ที่แออัดเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่หาบ้านหาสถานที่ในการสร้างบ้านนะครับใกล้มัสยิดนะครับจำนวนของพี่น้องมุสลิมของเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ คนก็จะมาละหมาดมากขึ้นฉะนั้นคนที่เขาเนียดสร้างมัสยิดเนี่ยเขาก็คิดอย่างนี้ เขาอยากจะเห็นคนที่มาทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการมาอ่านอัลกุรอานกันที่มัสยิด พี่น้องทั้งหลายในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าหลายๆมัสยิดเนี่ยนะครับคนมาละหมาดมักริบเสร็จบางคนก็นะแก้ ละศีลอด นะครับที่มัสยิดก็มีบางคนละศีลอดที่บ้านนะครับพอละศีลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับกินอาหารกินทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็มาละหมาดก็เดินทางมาละหมาดมัสยิด มาละหมาดอิชามาละหมาดตอรอเวียะห์ แล้วก็ในระหว่างที่รอการละหมาดก็จะมีการอ่านอัลกุรอานกันในมัสยิดเห็นไหมพี่น้องทั้งหลายจึงเป็นสถานที่ที่อัลลอฮฺตะอาลาโปรดปรานมากที่สุดเพราะว่าอะไรมีทั้งคนที่ยืนละหมาดมีทั้งคนที่อ่านอัลกุรอานมีทั้งคนที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนก็จับกลุ่มกันคุยกันในเรื่องราวของศาสนา พี่น้องครับนี่มันเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญก็คือเราได้พบปะพี่น้องของเรา นะครับบางทีอยู่ในกำปงเดียวกันเนี่ยนะครับอยู่กันคนละที่กำปงเดียวกันมันกว้างนะครับบางคนอยู่คลองสแกบางคนอยู่ อยู่ตรงไหนซอยสแลมัดนะครับบางคนอยู่เราดอนะครับนี่ยกตัวอย่างแถวแถวบ้านผมนะครับแต่พอละหมาดมาละหมาดที่มัสยิดนะครับทุกคนก็ขับรถมาบ้างบางคนก็ขี่จักรยานมาบ้างบางคนก็เดินมาบ้างเสร็จแล้วเราได้มีโอกาสพบปะซึ่งกันและกัน มีโอกาสถามสารทุกข์สุขดิบมีโอกาสได้ถามไทยนะครับเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมพี่น้องทั้งหลายประโยชน์ที่จะมีการสร้างมัสยิดเกิดขึ้นมาเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อสังคมมุสลิมของเราที่ ถ้าหากว่าในกำปงแต่ละกำปงเนี่ยนะครับยังไม่มีมัสยิดเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าคนร่ำคนรวยคนที่อยากจะสร้างบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยังมีอีกเยอะ ผมเคย นะครับมีคนที่เป็นคนรู้จักเนี่ยนะครับมาถามว่ามี ที่ไหนที่ต้องการจะให้ทางมัสยิดบ้าง ผมก็เลยถามเขาว่า แล้วจะเอาเงินตรงไหนมาสร้างล่ะเขาบอกว่ามีอาหรับที่เขารู้จักนะครับอาหรับที่เขารู้จักเนี่ยเขา เรียกว่าเป็นคนร่ำคนรวยเป็นคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ริสกีเขาอยากที่จะสร้างมัสยิดในประเทศไทย เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย เป็นมัสยิดหลังย่อมๆเป็นมัสยิดที่จะมีผู้คนมาละหมาดเนี่ยเขาก็อยากจะมาทำ เพราะอะไรถึงอยากมาทำล่ะถ้าเราย้อนกลับไปดูคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่ง นะครับเราก็จะพบว่าอ๋อที่ผู้คนทั้งหลายเขาอยากจะสร้างมัสยิดของอัลลอฮ์นะครับ บางคน ไม่มีกำลังความสามารถ ในการที่จะสร้างมัสยิดของอัลลอฮ์เพียงคนเดียวเนี่ยนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยการบริจาคเข้าไป นะครับ เรียกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสสร้างมัสยิดของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่ามัสยิดหลังเนี่ยจะไม่ใช่เงินเราคนเดียวก็ตาม แต่เราก็อะไรครับเราก็ช่วยกันบริจาคเพื่อที่จะให้บ้านของอัลลอฮ์เนี่ยสำเร็จเพื่อที่จะให้บ้านของอัลลอฮ์เนี่ยเดินหน้าและมีผู้คนมาละหมาดได้ นะครับพอเราย้อนไปดูคำสอนท่านนบีในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีและท่านอิหม่ามมุสลิม เราก็จะพบว่าโอ้ นี่แหละที่ท่านนบีบอกนะครับนบีบอกอย่างนี้พี่น้องมันบานามัสยิดันยับตะกีบิฮิวะจฮัลลอฮ์บานัลลอฮุละฮูมิสละฮูฟิลญันนะห์ ผู้ใดก็ตามที่สร้างมัสยิดโดยหวังในความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ ที่ผู้คนทั้งหลายเนี่ย นะครับเขาแข่งกันเขาอยากจะสร้างมัสยิดเขาอยากจะบริจาคต่อเติมมัสยิดนะครับ แล้วเขาหวังเขามีความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์เขาหวังในความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บานัลลอฮุละฮูมิสละฮูฟินญันนะห์อัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงสร้างสิ่งเช่นเดียวกันนั้นเตรียมไว้สำหรับเขาในสวงสวรรค์ เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงสร้างสิ่งที่เหมือนกันสิ่งที่เช่นเดียวกันนะครับกับที่เราตั้งใจที่จะสร้างให้กับอัลลอฮ์พระองค์สร้างให้เราที่ไหนล่ะสร้างให้เราในสวงสวรรค์ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นแรงผลักดัน นะครับที่เมื่อเรารู้ข่าวที่ไหนนะครับเมื่อคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ริสกีเขามีความร่ำรวย เมื่อรู้ข่าวที่ไหนว่าต้องการที่จะต่อเติมมัสยิดต้องการที่จะทำให้มัสยิดเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จนะครับว่ามัสยิดใดกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างเขาพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะบริจาคทรัพย์ของเขา นะครับไปในการสร้างมัสยิดหลังนั้นเพื่อที่จะให้มัสยิดหลังนั้นเสร็จเร็ววันเร็วคืนขึ้น เพื่อที่จะได้มีคนมาละหมาดเพื่อที่จะได้มีคนมาอ่านอัลกุรอานเพื่อที่จะได้มีคนมาเทิดเกียรติอัลลอฮ์มารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสดุดีพระองค์นะครับทั้งในยามเช้าและก็ในยามพลบค่ำ นี่แหละก็คือสิ่งที่ อยากจะเรียนบอกกับท่านพี่น้องทั้งหลายฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับและท่านรับรู้ตอนนี้นะครับถ้าผมจะนำเสนอก็คือว่าที่เรารับรู้นะครับที่เขาเยเที่ยงเนี่ยนะครับมีมัสยิดอยู่หลังหนึ่งของเขาเยเที่ยงโรงเรียนศาสนานะครับ เป็นโรงเรียนศาสนาเนี่ยก็เกี่ยวข้อง นะครับก็ พี่น้องสามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาค อันนี้เป็นโรงเรียนศาสนาต้องขอมาอัพทีนะครับก็เกี่ยวข้องกับมัสยิด ส่วนในต่างจังหวัดนะครับที่จังหวัดน่านที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่ผมได้รับทราบข้อมูลมาจากพรรคพวกเนี่ยนะครับก็มีหลายๆที่นะครับที่กำลังอยู่ในการบูรณะในการปรับปรุงในการขยายมัสยิดของอัลลอฮ์ หรือแม้กระทั่งที่ภาคใต้นะครับที่ภาคใต้บางอำเภอบางจังหวัดพี่น้องลองสืบเสาะหาข้อมูลดูนะครับเมื่อพี่น้องได้เห็นทาง Facebook ว่าที่ใดก็ตามแต่ต้องการความช่วยเหลือในการที่จะขยายมัสยิดที่จะปรับปรุงมัสยิดนะครับบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้บ้านของพระองค์นั้นแล้วเสร็จนะครับผมเชียร์ท่านพี่น้องทั้งหลายให้พี่น้องทั้งหลายได้เสียสละทรัพย์ของพี่น้องทั้งหลายไปในหนทางของพระองค์ด้วยการสร้างมัสยิดของอัลลอฮ์เพื่อที่วันหนึ่งนะครับเมื่อเราเข้านะครับเมื่ออินชาอัลลอฮ์เราได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในสวรรค์ของพระองค์เราก็จะได้สิ่งเช่นเดียวกันอัลลอฮ์จะสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับเราให้เราได้อยู่ในนั้นอย่างสุขสบายนั่นก็คือสิ่งที่ผู้ศรัทธานั้นจะต้องหวังนะครับจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในสิ่งที่ตัวเองได้ตั้งใจ นะครับบริสุทธิ์ใจในการทำเพื่อพระองค์ฝากกับท่านพี่น้องไว้ด้วยนะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม